นอกจากมติคณะรัฐมนตรีก็มีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับทางการเมืองก็เป็นเรื่องธรรมดาครับครม.พอประชุมเลิกปั๊บรัฐมนตรีออกมาเนี่ยนักข่าวจ้องจะถามกันเรื่องการเมืองมากกว่าเจอนายกก็ถามเรื่องการเมืองถามเจอนายกก็ถามเรื่องลุงป้อมเจอลุงป้อมถามเรื่องพลเอกประยุทธ์ <laughs> จนจนกระทั่งจนกระทั่งมีคนบอกว่านักข่าวนี่เสี้ยมเหลือเกินนะตอนนี้นะเจอลุงป้อมถามพลเอกประยุทธ์เจอพลเอกประยุทธ์ถามเรื่องลุงป้อมพลเอกประยุทธ์ครับลุงป้อมปาดหน้าลงพื้นที่ไปก่อนลุงป้อมครับลุงป้อมไปพื้นที่ที่พลเอกประยุทธ์ไปมันก็กลายเป็นว่าอันนี้ที่สื่อเขาพาดหัวข่าวว่าเป็นการเสี้ยม เสี้ยมไม่เสี้ยมไม่รู้แต่ลุงป้อมแกก็รู้สึกได้ว่าถามอยู่ได้ ถามอยู่ได้วันนี้นักข่าวก็ไปถามพลเอกประยุทธ์อีกอะนะครับถามเรื่องการลงพื้นที่วันนี้ท่านไปที่สุพรรณบุรี ไปเหมือนกับปัจจุบันถนนแต่ว่าถ้าใครติดตามเรื่องนี้มาจะรู้ว่าไม่ใช่ปัจจุบันทันด่วนที่ที่สุพรรณบุรีเนี่ยมีชาวบ้านเขาเดือดร้อนที่ทำกินนะครับเขาเคยมาพบกับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ครับ แล้วเข้าใจว่ามันติดขัดปัญหาของหน่วยงานในพื้นที่มันไม่ลงตัวเสียที นะครับนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ลงไปที่สุพรรณบุรีที่ด่านช้างเอาไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีคุยเรื่องนี้หน่อยครับ
กำหนดการกำหนดการมาหลายวันแล้วนะ ก็ไปเรื่องที่จะต้องไปไปดูแล เกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรเรื่องที่ทำกินต่างๆเขาด้วยแก้ปัญหาของเขาเพราะได้รับคำร้องเรียนมาก็ต้องไปดูแลไปแก้ไขเขานะไม่ได้ไปเรื่องอื่นๆทั้งหมดที่นายกไปในเวลาราชการเนี่ยเป็นการทำงานตามกรอบของนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว นะของรัฐบาลอยู่แล้วไม่ได้ไปเรื่องอื่น
แล้วการลงพื้นที่ชุมพรที่บอกว่าจะเป็นเวทีปราศรัยครั้งแรกของท่านนายกค่ะ
ก็เดี๋ยวเขาว่าอีกทีเรื่องของพรรคเขา
ตรงนี้เห็นว่าในวันเดียวกันก็จะมีพลเอกประวิตรไปช่วงเช้า
ก็ใครจะไปก็ไปสิมันแผ่นดินผืนนี้ใครไปไหนก็ไปได้ไม่ใช่หรือใครจะไปก่อนไปหลังก็ไม่เห็นมีปัญหานี่ผมไม่ได้ ขัดข้องเพราะนั้นอย่าไปเสนอข่าวทำนองนี้นะ ผมว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะนะ
คือว่า
ตอนตอนนี้ท่านนายกเองก็ต้องเอ่อลงทั้งสองอย่างคือภารกิจนายกและก็ภารกิจในส่วนของพรรคใช่ไหมคะ
แน่นอน ก็บทบาทของผมก็ก็ต้องเปลี่ยนตามวาระที่ไปอะเนาะ
ค่ะ
อันไหนที่เป็นเรื่องของรัฐบาลก็รัฐบาลเนี่ย ผมมีหน้าที่นายกรัฐมนตรีต้องดูแล คนทั้งประเทศทุกจังหวัดอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ติดตามแผนงานโครงการที่ทำไปมันได้ผลไม่ได้ผลยังไง มีปัญหาฝั่งไหนก็ไปแก้ตรงนั้นในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี ในส่วนของพรรคก็ไม่ต้องการหาเสียงอะไรก็ว่ากันไปนะผมก็ต้องกำหนดบทบาทตัวเองให้ชัดเจนแค่นั้นเอง
แต่แต่คนก็ชอบไปมองกันเรื่องที่
คนที่มองอะก็มีพวกคุณอะมองคนอื่นเขาไม่ค่อยมองอะ ต่อไป
แต่ว่าสิ่ง
ไม่แต่ต่อไปแล้วพอแล้ว
ที่เกิดขึ้นทั้งสองท่านลงในเวลาใกล้เคียงกันมันก็ทำให้คนมอง
ผมไม่ได้ไปผูกขาเขาไว้นะ ท่านก็ไม่ได้ผูกขาผมผมไปไหนก็ไปได้ท่านจะไปไหนก็ไปได้ ไปเวลาเดียวกันก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอก
มองว่าเป็นยุทธศาสตร์ไหมคะเพราะว่าในกระแสก็เหมือนจะมีเฉพาะท่านนายกกับพล
ท่านนายกมีเรื่องเราเที่ยวด้วยกัน